สวัสดีค่ะ Guten Abend เป็นเวลาเย็นของประเทศเยอรมนีนะคะ บรรยากาศที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ ใกล้จะมืดนั่นเองนะคะ เราก็มีเมนูค่ะวันนี้ เราจะมาเก็บผักคะน้าฝรั่งนะคะ หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าลับนั่นเองนะคะ หรืออีกภาษาหนึ่งก็จะเป็นดอกคะน้านะคะ หรือว่าดอกกะหล่ำเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลับนั้นแก่ตัวนะคะ นางก็จะมีดอกสีเหลืองสวยงามค่ะ และคนที่นี่ก็จะปลูกนะคะ เพื่อทำเป็นน้ำมันค่ะ แต่ว่าต้นที่ยังไม่แก่นะคะ หรือว่ากำลังออกดอกเป็นสีเขียวๆเป็นช่อนะคะ เราสามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ทีนี้ที่สวนหลังบ้านก็มีค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนนะคะ ได้ปั่นจักรยานเข้าฟาร์มนะคะ แล้วก็เห็นเมล็ดผักคะน้าฝรั่งหรือต้นลับนะคะ กำลังมีฝักแล้วก็แก่ ก็เลยแกะนะคะ เมล็ดติดมือมาค่ะนิดนึงค่ะ เพื่อลองมาหว่านไว้ที่แปลงผักนะคะ ทีนี้พอช่วงฤดูใบไม้ผลิอากาศเริ่มอุ่น เขาก็งอกขึ้นมาค่ะ ทีนี้ก็จะลองนำไปผัดนะคะ ใส่กับหมูนะคะ ผัดง่ายๆเลยค่ะ ผัดคล้ายๆ ผัดคะน้าบ้านเรานะคะ เราก็จะผัดใส่เนื้อไก่หรือผัดใส่กุ้งก็ได้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่จะลองมาทำรับประทานดูค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะมาตัดเลยค่ะ เราหว่านเมล็ดไปแค่นิดเดียวเองนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะมาตัดเลยค่ะ ต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังน่ารับประทานค่ะ เมนูที่เราทำเราก็จะทำเป็นผัดผักนะคะ แต่เขาบอกว่าเราสามารถนำไปลวกนะคะ หรือกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ หรือว่าจะนำไปทำแกงอ่อมนะคะ ถ้าเรามาอยู่ที่ประเทศนอกนะคะ เราสามารถดัดแปลงอาหารได้นะคะ ให้มันใกล้เคียงกับรสชาติที่เรารับประทานค่ะ ถึงว่ามันจะไม่เป๊ะเหมือนเราอยู่เมืองไทย แต่เราสามารถดัดแปลงรสชาติให้มันอร่อยตามใจปากเราได้นะคะ เราก็จะมาตัดไปเรื่อยๆค่ะ แค่นิดเดียวนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เต็มกำมือนึงเลยนะคะ กำมือใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศไม่ค่อยจะหนาวค่ะ ประมาณ 20 องศานะคะ ลมก็ไม่มีค่ะวันนี้ เราก็รอช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เราก็จะได้ปลูกผักสวนครัวกันค่ะ ระหว่างที่เราตัดผักไปนะคะ ก็ฟังเสียงนกร้องค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาวางไว้ค่ะ เพื่อจะเด็ดใบที่ค่อนข้างแก่นะคะออกนะคะ เราจะได้ทิ้งเศษใบใส่ลงไปในแปลงฮกบีดนะคะ ทำเป็นปุ๋ยชีวภาพต่อไปค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนมาเราก็จะได้ซื้อดินนะคะ มาใส่ที่ฮกบีดค่ะ เพื่อปลูกผักสลัดนะคะ ได้ต้องกำใหญ่ๆเลยค่ะ ผักคะน้าฝรั่งวันนี้ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครเดินไปในฟาร์มนะคะ ผักคะน้าฝรั่งเนี่ยค่ะ ต้นรับก็จะขึ้นเต็มเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเข้าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าจะเข้าฤดูร้อน คนเยอรมันเขาก็จะนิยมปลูกค่ะ เพราะว่าเขาปลูกเพื่อนำเอาเมล็ดนะคะ ไปทำหรือผลิตเป็นน้ำมันนั่นเองนะคะ แต่เราจะนำมาผัดนะคะ รับประทานค่ะ เราก็จะนำผักนะคะมาหั่นนะคะ แยกใบที่สวยนะคะ เพื่อจะนำไปล้างและทำความสะอาดค่ะ เตรียมที่จะนำมาผัดนั่นเองนะคะ เรามาหั่นเลยค่ะ เราล้างไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง แต่ว่าเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปล้างน้ำอีกรอบค่ะ หลังจากเราล้างผักนะคะ แล้วแช่ผักไว้ที่ตะแกรงนะคะ ให้น้ำหยดให้หมดนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่เขาก็จะหั่นสไลด์มาเป็นชิ้นแล้วนะคะ เราแค่มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแค่นั้นเองค่ะ เราจะใช้เนื้อไก่ประมาณแพ็คหนึ่งเลยนะคะ เนื้อไก่นั้นเราซื้อมาเราก็ต้องรีบทำรับประทานค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานก็จะเสียนะคะ เราต้องกินตามวันที่ที่เขาเขียนไว้หน้ากล่องนะคะ ว่ารับประทานได้วันไหน เดี๋ยวเก็บไว้นานจะเสียค่ะ วันนี้ก็เลยมาผัดไก่นะคะ ใส่ผักคะน้าฝรั่งกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เราก็จะผัดกระเทียมไปค่ะ ไม่ต้องให้กระเทียมเหลืองนะคะ แค่หอมๆ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ ให้สุกค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเนื้อไก่นะคะ ให้สุกและทั่วถึงนะคะ พอเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าฝรั่งค่ะ จะไม่ชอบกินน้ำปลา เราก็จะใส่เป็นเกลือนะคะแทน แล้วก็จะมีคนอร์นะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย แล้วก็มีซอสนะคะ ซอสหรือซีอิ๊วนะคะ เพื่อเพิ่มสีให้มีรสนะคะ แล้วก็มีสีออกน้ำสีดำๆนิดนึงนะคะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสเช่นกันค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ทาน เราก็ใส่คนอร์หรือรสดีนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราจะเน้นรสชาติหวานนะคะ เค็มนิดนึงค่ะ ที่เห็นก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ตักชิมนิดนึงค่ะ เราจะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าคุณสามีกินพริกไม่ได้นะคะ เราก็จะผัดรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ หลังเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ผักคะน้าฝรั่งลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ไม่ต้องคลุกนานนะคะ ปิดเตาแก๊สค่ะ หรือปิดไฟนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ พอให้ผักนั้นสุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดคะน้าฝรั่งนะคะ หรือผัดต้นลับนั่นเองค่ะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ คุณสามีบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เคยรับประทานเช่นกันค่ะ บอกว่าอร่อยมากค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันค่ะ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เป็นผักที่รสชาติอร่อยกว่าผักคะน้าบ้านเรานะคะ แล้วก็อร่อยกว่าผักกะหล่ำนะคะ รสชาติมันจะออกมันหวานไม่ขมนะคะ มาค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ แล้วรับประทานค่ะ ผัดผักร้อนๆเลยนะคะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตเรียบง่ายสไตล์ มาดาม กาแฟ in แกมมาด้วยนะคะ บายบายค่ะ พบกันคลิปหน้า